บัดนี้วันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่78ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวรลักพิสุที่3ขอถาวายเสียงสวดสารีรายพระสูตรพระประิทิมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคระไม่ยำชนะใน,ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่งกับพระรัตนตรัยอรหังสามาสัมพุทโธพระกวาพุธทธังพระกวันตังพิวาเทมิสสวากขาโตพระวตาธโมธามังนามสามิสุปฏิปันโนพระวโตสาวกสังโพสังฆนามามิ โอษฏฐที่สองบูชาพระไพารีพินาตอาภังสามาสัมพุทโธสุจีรังปาริณิพุตโตผู้เนหิตธารามานุธานิปารมิธิจติสติยาวัชิวังหังพุทธังตังมังสังฆังสาางตัตตะนางคตโตปูเชมิรัตนตะยังธัรมังจารามิโสตินาโอษฏฐที่สามชุมนุมเทวดาสมันตาจาักวาเรสุอัธดาคัสันตุเทวตาสัทธาม,มังมุนิราสสาสนัานตุสังกโมกข,ขงงังสักเคกาเมจารูเปขีริสิขารัตะเตจันตาริขาเขวิมาเนทีเปเาารัตเถชะคาเมตระวะนาคหายเนเขาวัตุมหิเขเตูมาาจยตุเทวชัถ ชาลัทธาลวิสมียะค่ะคณะพนาคาติดตันตาสัตติเกยังมูนีวรัวะจนนางสาทวเมศุนันตุธรรมะสาวนาการุอย่ามะถันตาธรรมะสาวนาการุอย่ามะถันตาธรรมะสาวนาการุอย่ามะถันตาบทส่วนที่สี่ปุพภาพพาคันนมการนโมตัสสะพระคัมโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมโตระโตสัมมาสัมพุทธะบทส่วนที่ห้าไตรสารณคมนะปาฐะพุทธังสารนังขะฉามิธรรมังสารนังขะฉามิสังฆังสารนังขะฉามิ ทุติยมปีพุทธังสารนังขฉามิทุติยมปีทำมังสารนังขฉามิทุติยมปีสังคังสารนังขฉามิตัตที่ยมปีพุทธังสารนังขฉามิตัตที่ยมปีทำมังสารนังขฉามิตัตที่ยมปีสังคังสารนังขฉามิบทสวดที่ถกสัจจคิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญ์ภูโงเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญงธโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญงสังโฆเมสรรัังงว เอเทนัสัจเวชเชน่าสติเมโหตุสัพพทาบทศที่เจ็ดติละ ตระปะนามคาถาพุทธังนาเมรัตนปุตตะสลีรจิตังธรรมังนาเมรัตนปุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนปุตตะสุสิรัติฐิเอตังนาเมติรัตนังรัตนตยาวห่างสัมมาสโมสลริตะวัตุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยคะวะสัปะวัตตังอสมิตยามิีปีตเถวายาถาติทันเตเอกังวินาตติเตเรสัมมสัมภเวนะโลเกกะตาจีจัจจิเรนะ จ,จ,จติเรนจะปตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุทัศสถานวินูหิปันทิตาชนเนหีวิชัญารูปังโลกามีเกณิจิกัฏถันจุปัลภะนยิยังเกสันจิสุถูวิธิตังพุณากายายตายาณามเยวะชนะตายะสวิสุตมปิสม,มุปสตังมณสิสุทัปปะสาทฐานัางบุญญาธิกานะมักสมุตตมะบุญญาภูมังทุกขาปุจจนามุข สารานางคตานางปูชาระเหสูปรมังอภิปูชเนยนายนางนิพานาสติจิริยายุปนิสัยยัตถังสัมมากิเลสะมะละโสทานิสิทิยาณนะสิทธิยาจะสาธุภีอัฏฐกุสเลหุป,ปะเสวนียังปาณิจาปิสารานางขามานายิยะเมวะตัสมาหิตังติรานางสารานางขาตามหะ ลัทธินที่วางคณะในสุนามาสมานาปูเชมะจาปิสัสตงังสุปัสสนตนะิตาตัฐานุปาริจริยาสัทารตาจะคุณเยนะตัฐะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทปิสวัตถิโหตุโยเจทะธรรม,ว,มวินายายมิวิณายมหิปมาณาปูโตโรกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจาจะยายะอายมปิโหตุวัตุตเยปะวิจิตโตสุปัสสทธการโร โมเสถิแปนัมการสิทธิคาถาโยจักคูมาโมหามาลาปกโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสา,าปาสามิทิโมเจยันตโตปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังรัตนังวรันพุทธังวรันตงังศิลสานะมามีโลกัสสะนาถนจาวินายะกันจะตันเตชะสาเตชะยาสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุธรมโมทโชโยวิยะตัสาสะสตถุทัตเศสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิญ,ญานิโกธรรมมัทธลสะทารีสาตาวะโหสันติกรรสติโน ทรานมังวรันตังศีลสารนามามิโมหปปะปทาลาอุปรสรรตธาหังตันเตชะสาเตชะยาสุธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเสมนตุสัทธรรมะเสนาสุขตาลุโคโยโลกสัสสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธรรมลังอิธิตังกโรติสังฆคงรันตังศีลสารนามามิผู้ทางวุทธ้ทางสามะศิลอาทิถิงตันเตยสาเตชยะสุธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเสมนตุ บทสวดที uh ่เก้านโมการอัฏฐกคาถานโมอาตุสัมมาสัมพุทธาสัมเหสีโนนโมอุตมธรรมมาสาสวะขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังคัสสะภิยุษะวิสุทธศีลาทิฏฐิโนนโมโอมาตราตะนโมโอมาตายารัทสารัตนตยัสสะยัสสะสาธุการนโมโอมะกาติตัสะตัสสะวัตุสปิ วัตถุตายสปินโมกัลปะพาเวนะวิขัตสตุปัทวานโมกมัลลา,า,านุภาเวนะสุวัตถิโหตุสภัสสะปัตทานโมกัลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาขดสูตที่สิบมหาสมัยสูตร,รเอวาเมสิตังเอกังสมาย,ยมังพระควาสเกสิวิหัรติกาปิละวะ้วัตถุสนหมหามวเานมหัตตาพิขุสังเเคยนัสัตทิงปัญจมาเตหีพิขุสเตหีสะเพเหวะอา,หาทาหันเตหีทัสสิ ทัสนิจโลกทาตุหิเทวตาเยปุยนาสัิปิติตาโหติพักวันตังทัสนายาภิขุสังคณจะอัฏฐโขจะคุณนางสุทภาวาสกายิการนางเทวนางเอตัตาโหสิอายังโขพคะวาสเกสุวิหารติกาปีละวัตถุสมิมหาวเนมาตาภิปุสังเขนัสติมปัจมัติทีภิปุสเตีทีสเพเทวะ อารหันเตหีท่าสิจโลกทาตุหีเทวตาเยกุยนาสมิติติตาโหติพะกนตังทัศนายะพิขุสังคันจะยานูนะมายามปิเยนาภาควาเตนุปสังกมือยามะอุปสังกมิตวาพระโตุสันติเกปเจกคาถาปาศิย,ยามติอันโคตาเทวตาเสย,ยาทาปินาภาระวาปุิโส ภูริโสสัมมญชิตตังวาปะหังภาษาหรืยาภาษาลิตังวาปะหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาพระโกโตตัวละโตปะดุระหังโสอัตโขตาเทวตาพระคนตังอภิวาเทระบาเอกามันตังถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาโกโตสันติเกย์นางคาถังาภาสิมหาสามโยเพระว่านั่นสิ่งเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสัมมยังทักกิตายะวะปราชฌะสังคันติ อัตโขอะอ布拉เทวตาภูโตสันเกยมังคตังภาสิตัตระพิโคโวสมาตังสุจิตังอัตโนชุกามากังสุสาราติวะเนตานิฆาเหตวายทัลิยาลาคันติพันติตาติอัตโขอะอ布拉เทวตาภะโตสันเกยมังคตังภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปลีคังอินทขีรังโอหัดจมะเมชาเตจารันสิเตจารันติสุทธาวิมลาจักภูมิตาสทันตาสุสีนาคาติอัตโขวะอ布เทวตาภูโตสันเกยมังคตังกพาสีเยเกจิภุตังสาวนาเต ข้าม <rude S 2> ิสันติอาปายาภูมิมีปหายามนุสังติอยงเทวการยางปุริภูริภูเรสันติติอาตโภวะภควาภิกขุมังเตสศยปุรินาภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหนติตถาคะตังทัสนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวเหษสุอาติตตามัทนังอสถันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพนตานังเอตัปปทมายวะเทวตาสันนิปฏิตาเหษุเสยญาะปิไมหังเอตตาลหิเยปิเตภิกขเวพิสันติอัตตา อันาคตมัตฐานังอภิโตสมาสัมิธาเตสัมปิภวันตังเอตัปปฏมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภิสันติเทย่าทามีมหังเอตตาริอาจิกิสัมมิภิกเวเทวกายานังนามามิอิตายุสัมมิภิกเวเทวกายานังนามามิเทสิสัมมิภิโวเวเทวกายานังนามามิตังสินาถาสาวกวางมะนามะนาสิกโรถาภาสิสามิติเอวามพันเตติโคภิกขุปกโกโตปัจัตสุงเพรวาเอตถโวจะ สิโลการมรรุตถามิธานปุณมาตธาสุสิตาเย,ยสิตาคิริขพะรังปุริตาสมาอิตาปุตปุตสีหวาสารินาโลมังสาภิสัมพุโนโอ,โอทาตมานาสาสุธา,าวิปัสสนาวนามิลา ปิญโยปัญจสเตยัตตะวะวณีกัปิละวัฒเวตาโตมันจะยิสัทธาสาวเกศสสนิรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิคัโวเตจาอาตาปปปัคคมุนสุตวาพุทธสานสาวสนางเตสามประตูรืงหุยานางอามิสานาทัสนังอภปเกษะตมะทักุงศาสังอาฐาสัตตลิงสัตตังเอเกศาสานังอามิสานะมัทสุงอภปเกษันตมะทักุงทิสาสัพพาุตาหุงตันจัดสัพพังยินญายาวะวะคิตะวานะจักภูมาตโตมันจะยิสัตสาสาวกเกศสสนิรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิคัโวเยวหังคิดล พิลาหิอนุปุพโสสัตตสาสาวิยาขาภูมากปิละวัตวาอิทิมาโตสุติมันตวันนามนโตเสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิ่ขุนางสันมิติงว่านังชาสาสาเฮมาวตายขาณานาตวันนิโนยที่มันโตสุติมันตวันนามันโตเสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิ่ขุนางสันมิติงว่านังสาตาคิลาติสาสายาขาณานาตวันนิโนยที่มันโตสุติมันตวันนามันโตเสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิ่ขุนางสันมิติงว่านัง อิเตเจโซรัสศาสหาสายค่ะนั่นนัต่วันนิโนที่มันโตชุติมันโตนั่นโตสัตซิโนมูลทัพนาพิกมุงพี่กูนางสามีจิงว่านางเวศสามิตาปัญจสตรายค่ะนั่นนัต่วันนิโนที่มันโตชุติมันโตนั่นโตสัตซิโนมูลทัพนาพิกมุงพี่กูนางสามีจิงว่านางกุมพิโรราชาไคิโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนางสัตตาศาสังยักขานางปะยุรุปปาสติกุมพิโรราชาไคิโกเวโสภะขาสามีจิงว่านางปุริมันจะทีสังราชาท่าแถลโศภาสา สติคันธพณังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตสาโภวินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตนันโตสัศศิโนมทัพนาภิกระลงภิปุรังเสริตินานังทักขิณจัตทสังราชาวิรุหวิรุณงตปัสสาสติภุมพันธนังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตสาโภวินทานามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวณังโตสัจจิโนมุทันาพิกมงพิภูนางสาวิติงวนังปชิมันจัติสังราชาวิดูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสอุตตปิตัสสาภวุลท่านามามหาภะาอิทิมันโตชุติมันโตวณังโตสัจจิโนมุทัคนาพิกมงพิภูนางสาวิติงวนังอุตนานจัติสังราชาิุูปโขปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสอุตตปิตัสสาภวุลท่านามามหาภะาอิทิมันโตชุติมันโตวณังโตสัจจิโนมุทัคนาพิกมุงสพิงวนง ปุริมาทิสังทัทธาละโถทัคยินะวิบุณะโกปชิเมนะวิบูปโควิโรอุจลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาทัทธัลมาณาถังสุวินเนวันเอกปิระกวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสะอังูร์จานิกาสถามายาปเตนทุเวเจนทุวิปูจาวิภูโตสาจันะโนกรมาเสตุจะกินุกันทุนิคันตุจัปปานาโทปามโยจะเทวะสงโตจะมาตติกิตตเสโงจะคันทัโณนารราชาชนโสโพ อา,าคูปัญจิติโพเจวะติมพโดสียะวัชส,สารเอเตจันเย,ยจราชาโน,นคันธภาสาราสุภิโมทมนาภิกามุงพิภูนางสันติมวนางอาธาคูณภาสานาคาเวสารา,า,าชาตัสกาการพระสัตนาราอาคูปยาคาสญญายาติภิยามุนาธจารัชชาจะอาคูนาคายาสาาัสิโนเอรามโนมหา,านาโพรโสภัสสามติมวานาง เยนนะคะราเชสาสหสสารันติทิ่พาทิชาปัขิวิสิทธาจักภูเวหาเจสาเตวนาเมชาปตาจิตราสุปนายติเจสานามังอภยันตทานะคะราชานามาสิสุปนโตเคมามกาสิพุทโธสานาหิวจาหิปวะวยันตานาคาสุปนาสนันมกังสูภุตังชิตาวชิราเทนะสัมิทังสุราสตาพาตโรวสาเสษตรเตทิมโตจัสสัโนกาลกัะชามหาพิสมาอสุราธานเวขาสาเวปัจจิตตุติจิจัปหภาราโทนโมกีสหะ สัตว์ตันจาพรทธิบุตานางสเพเรโรสนามากาสานิวัาหิตวาพริงเสนาลางลาหูพระธรรมุป,ปาขามะมงสามโยทางนี้พระทันเตวิขุนางสามิติว่านางอาโปเต จะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมงจยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายิสัสิโนท้าเจเดท้ากายาสเพนนัตตวานิเนยที่มันโตสิทธิมันโตวันนั้นโตสสัสิโนมุทัพนาพิกามุงพิภูนางสาวิติงว่นังเบณูเจเทวาสารีเจสมาจะทุเวยมาจะทัสสุปนิสาเทวาจะทัมคูปรักกิตาสุลัสสุปนิสาเทวาสุยะมาคูปรักกิตานะคะตานิปรักกิตวาอภูมัทวัลลาหกาวัสุนังวาสโวเสธโทสัโกรกะคูดิทัธโท เสด็จเทพข้าวยาสะเพนนะนะต่วันนี้โนที่มันโตชิติมันโตนะมันโตเสศิโนมูลธมนาภิกมุณีพี่ขุนังสันนิจินวนางอาคาคูสาวาปุเทวาชลามัดคีสิขาลิวะอาริธกาจะโลชาจะโลชาจะอุมาบุพานิภาสิโนวาลุนาสัตถมาจารจุจารเนชกาสุรยยวิจิลาอาคูอาคูวาสาวนเนสิโนถ้าเสด็จเทพขาวยาสเพนนะนะต่วันนี้โนที่มันโตชิติมันโตนะมันโตเสศิโนมูลธมนาภิกมุณีพี่ขุนังสันนิจินวนาง มสมานามหาสมานาลิสามุสุตมากิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทาคูหารุโชเทวาเยจารโลหิตาวาสิโนปาระกามหาปารักาอาคูเทวาสัตสิโนแทสิเตทักกายาสเปนานะต่วันิโนอิทิมันโตชุติม <c oughs> ันตวันเนมโตสัตสิโนมมทำนาพิกระมุงพิกุนังสัติติโนนางสุกากรุงหาวนาอาคูเวคขานาสาสาอุทาตุกายหาปโมกอาคูเทวาพิจักขนาสตามัตตารักชาบิสกาเจียสัตสิโนธนิยังอาคามชิโนโยติสาพิวัสติแทสิเตทักกายาสเปนานะต่วันิโนอิิมันโตชุติมัโตนนนัสสิโช ติมวะนางเขมิยาปิตายามากัตกาจายาสัสสิโนสัมพิตการามาเสรษาโสตินามาจักรสวามิมารนัตินวาโกอาทาโกปารุบิมิตา,าท่ทานเศเษฐาธิการสะเพนาน,านันนาตวันิโนที่มันโตชิติมันโตวันัโตสัสสิโนวันทานมนาพิกาม,มุงพิ่ฝูนางสาม,มิติงวะนางสัตเทเทเทวานิกายาสัพเพนาน,านันนตตวันิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยสันเยสัส,สิษฐาสหะปะพุถะชาติมักข,ขีรังโอคาตินะมานาสวางังทักเขมโมคะตรังนาคังจันเทวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัโต จะปุตตาิทิสุปัมาปรมัโตจะปุตตายที่มัโตสาสนังกุมาโลติโสจะโสกคัสสามิติงวะนางสาสพามโรกานังมหาพมามิติตติอุปปโนชิติมันโตุพิสนากาโยสัตสิโสทัสเศถายัสลาอวุบเจกวะสวัตติโนเตสันจามัสโตอาคารหาิโตปารุวาริโตเตจาศสะเพวิกันเตสินเทเทเวสพามเกย์พระราชนาภิการปัสสะกันหาสะมันทิยังเอถาคันธาพันธะะลาเกทาพันธะมัทโวสมันตาปริวาเลธาบาวมุนจิจะโภจินัง อิติตธรรมหาเสนโนกันหาเสนางเปสศยิตปานิณาปาระมาหจักสละกลางตวานะเพลระวังยถาพิสุโกเมโคลตะเนนโตหรือพิสุโกตถาโสปจุจาวติสังกิโสดสยังวเสตันจารสพังพิญญาญาววคิตวานาจักขุมาตะตัวมันติยิสถาสาวเกศศาสนาเตมราชเสนาพิกันตาเตวิชานานถางพิฆโวเตจะอาตับปะอาตับปะมะครุงสุตวาพุทธสสะสาสนางวิตราเกหิปากามงเนสังโลมัมปิเชนจุงสัพเพวิชิตตสังฆามพิยาติไายสัจจิโนงทันติสังปูเตหิสาวกเเตชนเนสิตาติ บุตรศูนย์ที่เศษมังคลาสิตังเอเสวนาจะพาระนังปฏิทาน,น,นจัจเสวนาปูชาจะปูเชนียนานังเอตมัมมุตุมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะอุเพกะตะปุญญาตาเอตะอัตตาสัมมาปณิธิจะเอตมัมมุตุมังพาหุสัจจัญจสิปัญจวินโยสะสุคิตโตสุภาสิตาจะย,ยาวาจาเอตมัมมุตุมังมาตาปิตุปทานังพุตตะทาลาสะสังฆโหานาคกลาจากรรมันตาเอตมัมมุตุมังทานันจะธรรม,มจริยาจะยาตะ กานันจะสังฆโหอนนาวชานิกามานิเอตัมุตตมังอารติวิธีปาปามัช้าปานาจัสัญญโมอัปะมาอัปะมาโทจะธรรมสุเอตัมุตตมังคารุจะนิวโตจะสันทุตีจักตันยุตากาเรนะธรรมมาสาวนังเอตัมุตตมัง ขันตีจะโศวะจัะส,าสามาะน,นันจทัสนางกาเรณธรรมะสาัชฉาเอตามุตมังตาโปจัพธรม,มะจริยันจาริยสัจ,จานทัาสนางนิพานาสชิกิริยาจาอตามุตมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยสา,านก,การรมปติอาสกังวิสังเทมังเอตามุตมัง เตตาทิสานิกตวานะสัพพัฒมะปราจิตาสัพพัะโสถิงขจันติตันเตสังมังรมุตตมันติบทสุดที่สองรัตนปริศยังเกินจิวิตังอิทาวาหูยังวาสเคสุวายังรัตนังปนีตังเอตนะปณีตังนาโนสมมงอติตถาคเตนะอิทัมปิพุ้เทระนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหโฏกคายังวิธังขอมตังปณีตังยะทัชขาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมินะสมัติกินจิอิทัมปิธรรมินะรัตนปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหโฏก ย้ำพุทธเสสโถปาดิวันนียสุจริงสมาธิมานันตะลีกัญญามาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิสติอิธัรมปีธรมเมอิธัมปิธรรมเมระนังปิณตังเอเตนะสัจจินะสุวตถิโหตุเยสุปัจุตาอัฏฐสตังปัสสาตตาริเอตานิยุคานิหนติเตทักคิเนยญาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิธัมปิสังเกตระนังปิณตังเอเตนะสัจจินะสุวตถิโหตุเยสุปัจุตามนัสสะธันเหนะนิกามิโนโคตมะ สาสนมหิเตปฏิปตาอามาตังวิทไธหะรัตธรมุธานิพุติมุนชะมานาอิธรรมปิสังเกตุนังพนีตังเอเตนะสัจนะสุวัตถิโหตุผีนางคูดานางระวังนตถิสามพรวังวิรัตตะติตายะติเกพระวสณิงเตขีนาพิชาอวิจุนทิฉันธานิพันติทีลายะทายามปฏิโปอิธรรมปิสังเกตุนังพตนงปณีตัง,ตตงเอเตนะสัจนะสุวัตถิโหตุบทสวดที่13ธรรมบทสหัสวรัค อัตตาหิเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปรชาอัตตาอัตตะทันตัสสะโอสสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวัตเโวจะเนวัตโวณนะคันทโพนามารโรสหพรหมุนาชิตังอัปชิตังกายิราตาถารุประสะชันตุโนโอสุธิสีเกตุทสูตรภาสิตานิทังเตนะภาคตาชานิตาปสัส ปัสตาอะราตาสัมมาสัมพุทเทนะเอขะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามาปรายามาอิติกิรายะมาปิตะกันสามภะเท,ทานนนะมาตักะเหตุมาชะนะยะคะเหนะมาอากาลรปะรปิปิตะเกนะมาทิฏฐิชานักขันติยามาทะพาพะลูปะตายะมา,ต,ะะมา,า,า,าตัสมโนโนคารุยะธาตุเมเหมอัตตานาอัตตะนาวะเสนยถัยมธรมา อกุสลายเมธามาสาวัชรยเมธามาบินยูข้าราชายาเมธามาสมตะสมาธินาอังกิตายาทุกขายาสมวัตันติอัฏตุเมเหปัชชะเหยียธาญาธาตุมเหอัตนาอัตตนาวชเนหถยเมธามากุสลายเมธามาอนัวัชรยเมธามาบินยูปัสถายาเมธามาสมตะสมาธินาอิตายาสุขายาสมวัตันติอัฏตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาธาติบทสวดที่ห้าอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตแต่มาประมายุชะลุชะรุปะนิตัสานสันติตานาเอตังพยังม่ได้ในเปคาโมโนปุญญานิกายดาถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตแต่มาประมายังชะลูปะนิตัสานสันติตานาเอตังพยังม่ได้ในเปคาโมโนโลกามิสังประชัเหตสันติเปโขโยธากายนะสังยมวจัญญาอุทาเจตัสาตังตัสเปตัสสุขายาโหติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธโมหเวรคติธัมมจาริงธโมสุจินโนสุขมาวะหติเอสาณิสังโสธมเมสุจินเน นาทุกขติณขัตติธรรมจารีสเพสังคารานิจติยถธาปัญญายะปัสติอัฏฐานิพินทติทุเขเอสมโคสติเอสามโควิสุทธิยาสเพสังคาราทุกขติยถธาปัญญายะปัสติอัฏฐานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสภาธรรมเนสพะสเพธรรมาอนัตติยถธาปัญญายะปัสติอัฏฐานิพินตติทุเขเอสามโควิสุทธิยา โสเซตุยหกอปันนากะชาดอกอปันนากะฐานะเมเกทุติยังอ,อกุตติกาเอตตาัญญายาเมทาวีตังคันหือยะอปันนากังพระหงเวสนังยันติปัปพาตานิวนานิจะอารามารุขะเจตยานิมนุษสาวพยาตัชิตาเนตังโกสนังเกมังเนตังสันมุตมังเนตังสนันนัมมาคมามาสัพพะทุขาภูจติโยจากพุทธันจาธรรมันจาสังคันจาสานังคตาสารานังคตโตจตาริอริยสัจจานิ สามารถปัญญายาปสติทุกขงังทุกข่สมุปปทภังทุกขาษาจะอติกมังอาริยัญจะทังที่กลางทุกขูปสาษมัคามินางเอตังโผสนังเขมังเอตังสมุตตังมังเอตังสันนัมังคามาัสัพพะทุกขารมุจติบทโสดที่17พัทเทกะงลัตตะคาถา อติตังนานนานนวาค้าเมยะนับปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คนคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วมิวนุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตตีตามปะฮีนันตังอปัตัญจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธัตถาวิปัสติอสังหีรังสังคุปังตังวิทะมรุหะ มนะนัพรุพพรุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทาปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่ลอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทํานั้นนึ่งหนให้ปลูกตรงเถิดอาชีวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณะนางสุเวทพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันรุ่ง นาฮิโนสังฆดันเตนะมหาเสนนะมัจุนาพนพเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปีงหโหรัตตมะการทิตตังตังเวผทเทกะรัตโตติสันโตจิกเตพุนเตมุนีตีพระมุนีผู้สงบย่อมเย่บุคคลผู้มีปก,ปกติอย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดค้านทางกลางวันและกลางคืน,นนั้นแล้วว่าผู้มีราตินจะลนด้วยประการชนิดแลปวส้นที่ห้าพินหาปัจเวคณะปาฐะ ชา,าธรรมโมหิฉลังนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธิทำโมหิพยานธินาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณนะธรรมโมมหิมรณนะนางมรณติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพพิเมเยียหิมะนาเปหินานาภาโววินาพาโวเราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพัดเป่าจากของักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกมมรมสะงหิกมมามะทายาทากรมะโยนิกรรมะปัญทุกรมะปฏิสนนาเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผมมีกรรมเป็นยานเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึงอาศัยยังกรรมังกฤสามิกรยาัาวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาะวิสามิเราทำการบรดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว หางปัจเจกคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทโสดที่เก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจะนิทุกขปยาปตาจะนิพยาสงกปตาจะนิสงการโหุถูกสเปบิปานิโนเอตาวตาจาำหนีสัมปะตังบุญญาสัมปะตังสัพเพเทวัณโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังพระธัมทัตธันตุสัทธายาสีลังละขันติสัพพทาภาวนาปีรตาโหมถูกขั้นตุเทวตาคาตาสัพเพพุธาบราปตาปฏิการันจะยังพลังอารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดที่20เทวตาปฏิทานาคาฐานยังปฏิทานาคาาโยกนามาเสย,ยาเทวตาสันติวิหารวาทินีถูกไปคาเลปพธิคาเลติมติง,ต,งารราตาธรรมทธนเนมะตาธรรมทานรมเนะเทเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกโดงเทท้าวิหารมบันทะเลทะเลทราจ,จัะมะัชชาจัวกาสัพพิโกสารามิกาธานาปฏิปาัสากา ข้ามาจะเทสารินิขมาจะอิสลาสัปานาภูตาสุติตามวันตุเตชลาผู้ชายเปิจันทัสสัมภวาสังเสราชาตาถวบปาติการนิยานิการธรรมะพลังปจิตเตสัพเพปิทุกขะละกดนตุสังขยังสาตุจิรังสตังธรมโมธรรมธทลาจัปุคลาสังโฆผลตุสัมโควะอัตถายาจิตายาจามเหราภตุสัตธโมสัพเพปิธรรมจริโนผู้ทิงสัมปาปุญนยามามเมียิยะปเวทิเตบทสวีที่ยีเอ ัาพพะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพานามาเสปุญญสิทานิกัสสะยานันยานิกตานิเมเตสัญจาพาพิโนโหตุสัาาตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจามาังมาตาบิตาเทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอเนยมชัตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตปุมาจาตัตโยนิกาปเจกะจกตุโกราสังสันตาพราะวาพระเวยาตังเยปิทานัมเมอันโมทันตุตเตสยังเยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสราหุนตุอเวดาสุขาชีวิโนเขมะปะทันจะปะปปนตุเตสาสาวิสิตสตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบนัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าไดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีบรรดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสี่มีขันห้าลายกันหนึ่งละขันสี่ท้องถิ่นลายพุนน้อยและพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ละลน,นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแต่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุมทลธนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งกวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิน ด้วยพิพากแห่งสัจจิทธิี่ฐานอนุภาพแห่งความเพี่ยงแท้ในสมในการวิชาพระนาฏาัยด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโทษเทศเดีดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยาโมและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุมูลพรให้แก่ข้าพเจ้าและถูกมงคลพระติ่งพอดีพินาโดยมูลและนิที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดประวัตเวียวิหารตลอดจนวัตถุทัั้้้้งงงงขคนททหลาาายี่สสมิรึ ทั้งที่ผ่านมาและที่จัดจัดสร้างนนาคตขอจงเปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จทุกประการเทินขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินบุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายเกิดจากการส่งบุเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นผู้ทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสนงเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชาภัยทุงปวงขอ พ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งซิ้นประสบความสําเร็จในเดือนมุ่งนหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคละมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสาร,รสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและเจรเดินมุ่งจตุรพิภชใยทั้งสี่คืออายุวันนาะสุขะพระเทินขออนโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน